สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโปเกมอนขับนะครับผม วันนี้ก็ อี พี สี่ และ อ่ะ อี พี ที่สี่นะ ส่งผมโหลดมาเยอะมากตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี สี่ ในวันเดียว
<laughs>
<laughs> สุดยอดนะครับ ก็อยู่อะที่เดิม เพราะข้างล่างไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ครับ สตูดิโอข้างล่างมีคนเฝ้าเยอะแยะ ตาแป๊ะขายถั่ว เกี่ยวอะไรกับตาแป๊ะ มา เราจะมาวาดชื่อเก็กเก็กโคกะนะ
เกโคกะชิระ
แต่ผมชอบเรียก แต่ผมชอบเรียกเกโคกะนะครับ
เกโคกะก็กอเอเกคอโอโคกออากา
กะครับ ไม่ใช่สระอาครับ พ่อคุณตกไทยหรือเปล่าครับ
เห็นเป็นสระอาน่ะ
มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากส่วนหัวนะครับ ตั้งแต่ผมดูมามีไม่กี่ตัวเองนะ ที่ที่ทำรูปร่างเหมือนคนมากนะ ตัวที่หนึ่งนะ ผมว่าน่าจะมิวทูเหมือนคนมากๆ
ไหนมีทู
เป็นเทพนะครับ ใครได้การ์ดของโปเกมอนก็น่าจะมีนะ
เคเรีย
มิวทู
เคเรีย
ได้โค้งหน้าแล้วนะครับ อ่า เราก็ต่อไปเรื่อย
อะไร
ๆ ยาวไปยาวไปนะครับ
อลันอลันกลายเป็นอะไร
วัดแปลว่าอะไร อะไรอะไรแปลว่าอะไรครับ
อีฟี่
ใครจะกินทิฟฟี่นะ
อีฟี่
อ๋อ นึกว่าบอลฟีบ เอ้ย
ฮะแบล็กกี้ไม่ใช่แช็กกี้นะแบล็กกี้
แบ็คทีครับ
ไหนแบล็กกี้
พ่อคุณครับ มองหัวทอทหาร มองเห็นหัวทอทหารไหม
ไม่เห็น
โอ้ย น่าสงสาร
ก็ตัดเด็ดเอง
น่า ได้หัวแล้วนะครับ
เจ๊
อ่า เป็นครั้งแรกที่ผมยอมวาดโปเกมอนยากๆลงนะครับ
ไม่มีลิ้น
อะไรไม่มีลิ้นครับ ตัวอะไรไม่มีลิ้นครับ
กบ
เนี่ยลิ้น ห้อย
ลิ้นแต่คุณไม่แต่คุณไม่เขียน
ผมกำลังวาดอยู่นี่ไงครับ
มาอีกะ
ใครจะไป
มาอีกะไม่ใช่นา
ใครจะไปเที่ยวนานะ
มา อีกะ
มาทำไม มาทำไม
ก็อยากมา
อยู่ไปก็อายเขา
แล้วก็คารามาเนโร
คุณแพ้ครับ คุณแพ้อยู่โรงเรียนอะไรครับ
วัดอุทัย
วัดอุทัยธารามเหรอครับ
ใช่
ส่วนผมครับ
ชิชิโกะ
กุณฑีรุทธารามวิทยาคมโคตรยาว
ไทเรนา
ถึง
ไทเรนา วาชิ
อืม ท่านแม่กับผมมาแล้วนะขอรับ
วาชิบอล
เอาสำเนียงนินจาอีก โอ้ย โอ้ย
ไหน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 
อาตมาเอ้ย อาตมา อ่ะ เนี่ย
นี่คือ
นะครับ
เบซี่
ได้แล้ว
เบซี่
นะ แง่
คูซูโม่เอ้ยคูซูโม
อ่ะ อะไรคูซูโม่ ใครจะเล่นซูโม่นะ
ซูโมไม่ใช่ซูโม่
หรอครับ
อันนั้นมันอ้วน อ้วน
เออ ผมมีสาระอยากจะมาบอกว่าโปเกมอนมันไม่ได้มีความ
มีคูณ
มันไม่ได้มีความปัญญาอ่อนอย่างใดเลยนะครับ
คูณ คูณคูณ
ผมบอกไว้ก่อน การ์ตูนโปเกมอนดูแล้วเพื่อความเพลิดเพลินทางครอบครัวนะครับ
ปลา
ใช่ไหมครับคุณแพร
เอส ใช่ปลาเอส
มันไม่ได้มีความโหดร้ายมากกว่าการ์ตูนเรื่อง
ปลาเอส
ไปกว่าการ์ตูนเรื่องอื่นเลยนะครับ การ์ตูนเรื่องนี้บางครั้งก็จะให้สาระด้วย
เพชร
การทำอาหารประมาณนี้นะครับ
เพชร
หรือในเกมก็พวกเกี่ยวกับการจับโปเกมอนนะครับ
ฮะ เอลิ เอลิ
ในการ์ตูนก็มีประโยชน์สำหรับในเกมเมอร์เหมือนกันนะครับ
ทิ เทนเอลิทิเทน
หรือเปล่าครับ ผมก็ไม่แน่ใจ
เดเนเน่ กับ
เมเดเม เอ้ย เมเดเนะ
จิโกรัน
ไหน อะไรจีโกรันครับ
ไม่รู้
จีโกรันครับ
จีอ่ะเนี่ยไม่เห็นมีไม้ขีดขึ้นมานิดเลย
ก็คำ คำเขียนสมัยนี้เริ่มวิบัติแล้วไงครับ
จิ จีโกรัน วิบาก วิบากคืออะไร
ใครจะเดินฟุตบาท
ถามว่าวิบากมันคืออะไร อะไรมาฟุตบาทเรา
มันคือ มันคือโปเกมอน
ฟุตบอลเลยไหม
ไหน ไหน ตัวไหนครับ ไหนขอดูหน่อยครับ โปเกมอนตัวไหนครับ
โปเกมอนตัวอะไร
ที่คุณบอก
ฟุตบาทเหรอ
วิบากคุณอะ
วิบาทอะไรล่ะ หนูบอกว่า ที่บอกว่าอะไรอ่ะ เขียนอะไรสมัยนี้อ่ะ อะไรไม่รู้ วิบากวิบากอะไรไม่รู้
วิบัติ
นี่
เพราะเดี๋ยวนี้คนเขียนภาษาไทยเริ่มเขียนไปอย่างอื่นละ
จิโกรัน
แต่ก่อนรถแท็กซี่เขาเรียกกันรถ รถรับจ้าง รถยนต์รับจ้างนะ
ก็เย่ เขียวเขียวซีบูติ้วดุยดุบาดี
เอ่อ คนพม่าเหรอครับ
ไม่ได้คนพม่าร้องเพลง
เอาเหรอ เนี่ยตัวนี้มีความ มีความแหวกแนวอย่างหนึ่งนะครับ มีหาง
ไหนอ่ะ
ที่ดุย
อุ้ย
อ่า เราสามารถตกแต่งได้ด้วย เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันดีกว่า
มีหางนิดหน่อย นิดหน่อย
วาดลูกตานะครับ
ชิชิโกะ
เสร็จแล้ว
ชิชิโกะ ชิชิโกะโกะชิชิ
เกโคกะ หรือเปล่า เอ้ย ลืมตรงแผ่นตรงเท้า
ฮาเรนา
ไง เรามาวาดเพิ่มเติมกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นลูกบอลน้ำนะครับ วาดฟองน้ำเข้าไป แล้วก็วาดกลมๆ นะ เสร็จแล้ว เกโคกะนะครับ อ่า ใครที่ดูอยู่ ใครชอบใครติดใจก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ